น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ลองทำดูอยากมีโชคก้อนโตคุณก็ทำได้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ลองทำดูอยากมีโชคก้อนโตคุณก็ทำได้ วันนี้เราจะได้นำเรื่องบัญญัติ10ประการของการเสี่ยงโชคมาให้ทุกท่านได้รับฟัง ใครที่ชอบเลขเด็ด ชอบเสี่ยงโชค แต่มักเฉียดไปเฉียดมาไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณนั้นได้ทำผิดในบัญญัติ10ประการของการเสี่ยงโชค เลยทำให้โชคลาภของคุณหลุดลอยไปครั้งแล้วครั้งเล่า อาจารย์เจนเปิดลิขิตทูปพยากรณ์ได้บอกเทคนิคการเสี่ยงโชคอย่างมีกึ๋นด้วยบัญญัติ10ประการ ซึ่งบัญญัติ10ประการของการเสี่ยงโชคนี้ยังเป็นการเพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองอีกด้วย หากทำได้ทั้งหมดนี้รับรองโชคลาภไม่หลุดมือไปไหนแน่นอนค่ะ เริ่มจากบัญญัติข้อที่1ห้ามแช่งผู้อื่น สำหรับคนที่เป็นนักเสี่ยงโชค สิ่งที่ห้ามทำเป็นอย่างยิ่ง คือการไปขัดลาภคนอื่นเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเห็นคนใกล้ตัวของคุณกำลังจะซื้อลอตเตอรี่ ห้ามไปทักท้วงเด็ดขาด หรือห้ามไปขัดลาภคนอื่นเด็ดขาด มิฉะนั้นลอตเตอรี่หรือว่าตัวเลขที่คุณจำไว้มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ค่ะ และที่สำคัญผู้เสี่ยงโชคนั้นไม่ควรไปดูถูกเลขของคนอื่นเด็ดขาด ไม่ว่าเลขของเขาจะมาจากแหล่งใดก็ตาม หรือบางท่านบอกว่าได้รับความฝันมาไปตีความฝันในความหมายของตัวเขา คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยเขาตีค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือ เพราะการที่ไปดูถูกคนที่ตีความฝันด้วยตัวเอง และไปดูถูกเลขของคนอื่นนั้น จะทำให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภไม่เข้าข้างคุณ จะทำให้งวดนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะคลาดเคลื่อนในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ได้ค่ะ บัญญัติข้อที่2ห้ามเล่นเลขซ้ำๆหรือตามเลขเดิมๆเกินกว่า4งวด ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคทั้งหลาย ห้ามเล่นเลขซ้ำๆ หรือว่าตามเลขเดิมเกินกว่า4งวดเด็ดขาดนะคะ หลายคนมีเลขในใจ ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถคันแรกของคุณที่ซื้อตามมาทุกงวด หรือจะเป็นเลขอายุของคนที่คุณรักก็ดี เป็นเลขวันเดือนปีเกิดของคุณ หรือเป็นเลขแห่งประจำตัวคุณ แต่คุณทราบหรือไม่ว่าการเล่นเลขซ้ำๆเลขเดิมๆติดกันเกิน4งวด และงวดที่4นั้นก็ไม่ถูก จะทำให้ดึงเลขตัวอื่นของคุณพลอยไม่ถูกไปด้วย ดังนั้นใครที่มีเลขในใจเล่นเป็น แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเล่นติดต่อกันเกิน4งวด งวดที่5อาจจะพักไม่เล่น หรือไม่ตามเลขนั้นไปสัก1หรือว่า2งวด เสร็จแล้วค่อยตามต่อก็ไม่ว่ากัน แต่ห้ามตามเลขเดิมซ้ำๆ4งวดติดกันเด็ดขาด คุณอาจจะชวดเรื่องโชคลาภได้ค่ะ บัญญัติข้อที่3 ห้ามหยิบยืมเงินคนอื่นในการเสี่ยงโชคเด็ดขาด บางท่านอาจจะไม่ได้พกเงิน อาจจะไปยืมคนอื่นมาซื้อลอตเตอรี่ ยืมได้ค่ะ แต่ก็ควรที่จะคืนเงินให้เขาทันทีในวันนั้น ไม่ควรคืนข้ามวันนะคะ หรือไม่ควรรอหวยออกก่อน แล้วค่อยคืนเงินเด็ดขาด เพราะทำแบบนั้นบอกได้เลยว่าเป็นการดึงโชคของตัวคุณเอง เป็นการฉุดของตัวคุณเอง ทำให้ลอตเตอรี่ใบนั้นมีโอกาสถูกน้อย หรือไม่มีโอกาสถูกเลย และอีกหนึ่งกรณี หากมีคนอื่นมามอบลอตเตอรี่ให้ อาจจะให้ด้วยการอยากแบ่งโชค หรือบางท่านไปจับสลากอะไรมา มีการให้ของขวัญเป็นลอตเตอรี่ต่างๆ ให้รับลอตเตอรี่ของคนอื่นได้ค่ะ แต่ในฐานะผู้เสี่ยงโชคทั้งหลาย และอยากมีโชค แนะนำให้คุณมอบเงินคืนกลับไป1บาทเป็นขั้นต่ำ เพื่อเป็นการแลกกับลอตเตอรี่ที่เขามอบให้คุณ เผื่อว่าการเสี่ยงโชคของคุณในครั้งนั้น หรือการได้รับลอตเตอรี่ในครั้งนั้น จะได้ถูกหวยกันทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ บัญญัติข้อที่ 4 หากคุณถูกหวย4งวดติดกัน ดวงคนที่ถูกหวย4งวดติดกันส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ดวงขึ้น หรือมีดาวในดวงชะตาที่มอบความโชคดีให้ แต่อยากให้คนที่โชคดีถูกหวย4งวดติดต่อกัน หยุดเล่นในงวดที่ 5 ก่อนค่ะ เหตุผลคือเพื่อให้พลังโชคลาภในตัวคุณได้กระตุ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามีดวงคนบางคนที่ถูกหวยตลอดทั้งปีติดกันทุกงวด แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่หยุดงวดที่ 5 แล้วค่อยไปต่อเล่นงวดที่ 6 อีกที ก็ไม่มีใครว่าอะไร เพราะถ้าคุณโลภเมื่อไหร่ คุณอาจจะถูกหวยติดกันรอบนี้รอบเดียวในชีวิต และอาจจะไม่ถูกอีกเลยตลอดชีวิตก็ได้ค่ะ และที่สำคัญคนที่ถูกหวยเกิน4งวดติดกันบ่อยๆ ถ้างวดที่5ถูกอีก ส่วนใหญ่จะกระทบปัญหาสุขภาพของตัวคุณเอง มีโอกาสที่จะพบเจอโรคร้าย บางคนอาจจะไม่กระทบตัวเรา อาจจะไปกระทบกับคนใกล้ตัว หรือว่าคนที่คุณรักก็ได้ ทางที่ดีถูกแบบหอมปากหอมคอก็ได้ 4งวด แล้วพัก1งวด แล้วงวดที่6ค่อยมาถูกอย่างต่อเนื่องอีกครั้งค่ะ บัญญัติข้อที่ 5 ห้ามบนบาน หลายคนมีคำอธิษฐานบนบานติดปาก นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขา ถ้าลูกช้างถูกหวยรางวัลที่1นะ จะให้ลูกช้างตายไปก็ได้ ขอให้ชาตินี้ถูกหวยรางวัลที่1สักครั้งเถอะ เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็อธิษฐานแบบนี้ ก็มีหลายคนได้ถูกหวยรางวัลที่1จริง แล้วก็เสียชีวิตไปจริงๆ ดังนั้นเราไม่ควรบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้คุณถูกหวย แต่ถ้ามีโอกาสไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ควรขอก็อาจจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มอบเรื่องของโชคลาภให้ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าอยากจะได้รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4หรือว่าถูกหวย3ตัวตรง2ตัวตรง ไม่ต้องไปต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าคุณมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มอบโชคให้คุณอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะอ้าปากขอหรือไม่ก็ตาม บัญญัติข้อที่ 6 หลักการขึ้นเงินลอตเตอรี่เพื่อรับโชคอย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจไม่รู้ว่าเราจะขึ้นลอตเตอรี่เมื่อไหร่ดีถ้าเราถูกหวย เคล็ดลับนี้อยากให้ทุกคนทำตาม คือไปเมื่อใดก็ตามที่ลอตเตอรี่ในมือคุณประกาศออกรางวัลมาแล้ว คุณจะถูกเป็น3ตัวหน้า3ตัวหลัง2ตัว หรือรางวัลใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่1 2 3 4 เมื่อใดก็ตามที่คุณถูกแล้ว ให้คุณขึ้นเงินภายใน15วันหลังหวยออก ไม่ควรขึ้นเงินข้ามผ่านไปในการออกหวยงวดใหม่ เช่น หากคุณถูกหวยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ ก็ให้ไปขึ้นเงินภายในวันที่15กุมภาพันธ์ อย่าให้เลยไปเป็น16กุมภาพันธ์ ที่เป็นวันออกหวยงวดใหม่เด็ดขาด เพราะถ้าทำแบบนั้น โชคลาภของคนนั้นจะขาดช่วงค่ะ ที่สำคัญเมื่อใดก็ตามที่ถูกลอตเตอรี่แล้ว ให้แบ่งเงิน 5% จากรางวัลไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้สังคม การทำบุญกับคนยากจนยากไร้ การทำบุญใส่บาตร ทำสังฆทาน ทำบุญลงศพ การทำบุญเกี่ยวข้องกับวัด การทำบุญสร้างโรงพยาบาล การทำบุญบริจาคเลือดกับสภากาชาดไทย อะไรก็ได้ และต้องทำ 5% ของยอดที่ถูกหวย หรือยอดเงินที่ได้รับจากการที่ขึ้นเงินลอตเตอรี่ภายใน 15 วัน หลังจากที่คุณได้รับเงิน เพียงเท่านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และโชคลาภก็จะอยู่กับคุณค่ะ บัญญัติข้อที่ 7 แบ่งเงินหวยทางเลือก เพื่อกระตุ้นโชคลาภในงวดต่อไป ถ้าเป็นลอตเตอรี่เราจะแบ่ง 5% แต่ถ้าหวยทางเลือกให้แบ่ง 7% จากเงินที่ถูกหวย 3% ให้นำไปใส่กระปุกเพื่อเป็นเงินขวัญถุง 4% จากการถูกหวย จากการขึ้นเงินหวยทางเลือกให้ไปทำบุญ ทำบุญอะไรก็ได้ ให้กรวดน้ำ อุทิศบุญ ให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเรา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวร ให้ทำดังกล่าวภายใน 15 วัน หลังจากที่คุณได้เงินจากผู้ให้รางวัลหวยทางเลือก เพียงเท่านี้ คุณก็จะมีโชคอย่างต่อเนื่อง แถมยังมีเงินขวัญถุงให้ต่อยอดในงวดต่อไปด้วยค่ะ บัญญัติข้อที่ 8 แก้ปัญหาโชคลาภเฉียดไปเฉียดมา ข้อนี้อาจจะตรงใจใครหลายๆคน หากโชคลาภของคุณเฉียดไปเฉียดมา หรือคุณซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน คุณควรแก้ดวงด้วยการทำความสะอาดหิ้งพระ ถ้าใครมีหิ้งพระต้องทำความสะอาดหิ้งพระ สำหรับใครไม่มีหิ้งพระ อาจจะมีห้องพระ หรืออาจจะมีแค่สร้อยพระอยู่ ก็ทำความสะอาดสร้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชามากระตุ้นโชคลาภของตัวคุณ ด้วยการสวดอิติปิโสมากกว่าอายุ1จบ แล้วก็คาถาเงินล้านอีก9จบ ติดต่อกันทุก9วัน เพียงเท่านี้ โชคลาภที่เคยเขว โชคลาภที่เคยจับไม่ได้ เฉียดไปเฉียดมา ก็จะกระตุ้นพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญ บางท่านดวงมีในการถูกหวย แต่ขาดเรื่องสมาธิ การขาดในเรื่องของสมาธิ ขาดในเรื่องของการดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ทำให้คนนั้นขาดโชคลาภไปด้วยอย่างน่าเสียดาย ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ บัญญัติข้อที่ 9 ไม่ต้องไปแข่งบุญวาสนา แข่งโชคลาภกับใคร เมื่อพูดถึงโชคลาภ คนบางคนมีดวงโชคลาภที่แตกต่างกัน คนบางคนเกิดมากับดวงหวยลอตเตอรี่ 1 ปีถูกเกิน 10 งวด บางคนถูกงวดเว้นงวด บางคน 1 ปีถูก 1 งวดยังยากเลย บางคนก็มีอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะถูกปีหนึ่งไม่เกิน 5 งวด อย่าไปเปรียบเทียบกับดวงใครเด็ดขาด อย่าไปอิจฉาริษยาว่าไปแอบดูเขาทำบุญอะไร เขาถึงถูกหวยนะ หรือเข้าไปตามขูดเลขโรยแป้งกับตะเคียนต้นไหน เขาถึงถูกหวย ไม่ต้องไปสนใจ เพราะคนเรามีโชคลาภที่แตกต่างกัน ขออธิบายคำว่าโชคลาภให้เข้าใจกัน หลายคนพูดถึงโชคลาภจะคิดว่าคุณต้องถูกหวยรวยแชร์ จะต้องมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค แต่จริงๆแล้ว โชคลาภไม่ใช่การถูกหวยอย่างเดียวค่ะ คำว่าโชคลาภบางท่านอาจจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงาน อย่างเช่น คุณไปสอบแข่งขันอะไร คุณก็สอบได้ หรือบางคนยังไม่คิดจะออกจากงาน ก็มีคนมาเสนองานใหม่ให้ อันนี้เขาเรียกว่าคุณเกิดมาพร้อมกับโชค แต่เป็นโชคเรื่องงานค่ะ บางคนมีโชคการงาน แต่ไม่มีโชคหวยก็เป็นไปได้ บางท่านมีโชคในเรื่องของความรัก มีความรักไม่เคยขาด เจอใคร คบใคร ก็เป็นคนดี เป็นคนที่ดูแลเราดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรัก มีคนเมตตาสนับสนุน ในดวงเขาอาจจะมีโชคเรื่องของความรัก แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีโชคเรื่องความรักแล้ว จะมีโชคเรื่องหวยด้วยนะคะ ดังนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าโชคลาภไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต คนบางคนได้อย่างเสียอย่าง ดังนั้นอย่าไปเปรียบเทียบ อย่าอิจฉาใคร เรามีแค่ไหน เราก็มีแค่นั้น หมั่นทำบุญ เชื่อว่าสักวันหนึ่ง โชคลาภก็จะเป็นของคุณเอง บัญญัติข้อที่ 10 ไม่ควรนำเงินที่โกงมา นำเงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาด นักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ไม่ควรนำเงินที่คุณขโมยมา นำเงินที่ฉ้อโกง นำเงินที่ได้มาด้วยความไม่ชอบ ไปซื้อลอตเตอรี่เด็ดขาด เพราะนั่นเป็นการดึงกรรม ดึงเคราะห์จากคนที่เป็นเจ้าของเงินมาเป็นของตัวคุณเอง ในกรณีที่คุณนั้นซื้อหวย จะถูกหวยหรือไม่ถูกหวยจากเงินนั้นก็ตาม แต่คุณนั้นได้ดึงเคราะห์กรรมจากเจ้าของเงินมาเป็นของคุณแล้ว รวมถึงการขโมยลอตเตอรี่ บางคนอาจไปเจอกระเป๋าสตางค์คนอื่น และมีลอตเตอรี่แล้วเก็บมาเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ ลอตเตอรี่นั้นจะถูกหรือไม่ถูกก็ตาม ถือว่าเป็นการดึงกรรมของเจ้าของลอตเตอรี่ ดังนั้นถ้าอยากจะมีโชคลาภที่ยั่งยืน ต้องมีโชคลาภที่เกิดขึ้นจากความถูกต้อง เพียงเท่านี้โชคลาภนั้นก็จะงอกเงยและประสบผลสำเร็จ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ